สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์เช้านี้อยู่โซนประมาณ แปดหมื่นห้าพัน เหรียญกว่าๆ แปดหมื่นหกพัน นะครับ ก็มีการกระชากขึ้นไปแถวโซนประมาณ เก้าหมื่น เนี่ยสองวันติดละ กระชากขึ้นไปประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดลงมา แล้วก็กระชากขึ้นมาอีกเมื่อวานนะครับ ตอนช่วงเย็นแล้วก็กดลงมาอีก ซึ่งถ้าเกิดมีการเทรดกันแบบเก็งกำไรสูงๆเลยน่าจะมีการแตกกันค่อนข้างเยอะเลย กระชากขึ้นไปแตกทางฝั่งขา short drop ลงมาแตกทางฝั่งของขา long ถูกไหมตอนนี้เนี่ยมัน drop ลงมาแถวโซนก้นๆเรียกว่าเป็นกรอบล่างแล้วกัน ผมก็ ดูดูอยู่ว่าเฮ้ยเราอยากจะเข้าไปเล่น L สักไม้หนึ่งแต่อยากจะให้มันมีสัญญาณ divergence ในภาพ day ที่แบบสวยๆอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยการแข่งเลยแค่ สอง วันเท่านั้น เราก็อยู่ใน ranking ที่ค่อนข้างโอเคนะแบบทีมอยู่อันดับ สิบเอ็ด จาก สี่ร้อย กว่าทีม แล้วก็แบบเดี่ยวอยู่อันดับ ยี่สิบสาม จาก ห้าหมื่น กว่าคนอะไรเงี้ยนะครับก็ทำได้ค่อนข้างดีแต่เดี๋ยวเราอยากจะหาระยะอีกประมาณสองวันเนี้ยให้มันมีเปอร์เซ็นต์หรือว่ามี ranking ที่มันขยับขึ้นไปอยู่ในแบบหนึ่งในสิบให้ได้นะครับภาพรวมตอนนี้เรามองกันไงครับคลิปครับ
เอ็กซ์ เอ็ม นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ เอ็กซ์ เอ็ม เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้กำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับและใครเข้าไปคุยกันต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับ supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตคลิปนะครับ แบบ weekly นะเพื่อเรื่องการจากพอร์ตส่วนตัวเองสามารถไปตามดูกันได้ แล้วก็ listing ในฝั่ง Asset Web สามเนี่ยนะที่เราทยอยเพิ่มเข้าไป ตอนนี้มีมากกว่า ห้าสิบ asset แล้วนะครับ ในฝั่งคลาสเรียนของเราตอนนี้มีด้วยกันสองอันนะครับ Begin to Win กับ Go Expert เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างสอบถามรายละเอียดน้องแอดมินได้เลยนะครับ ซึ่งคลาส Begin to Win สอนเกี่ยวกับเรื่องการปูพื้นฐานมือใหม่ทั้งหมดนะครับ Market Cycle Mindset Money Management วิธีการเทรดเบื้องต้น วิธีการ set up เงื่อนไขการเทรด วิธีการวนไซในฝั่งการเทรดฟิวเจอร์ Bitcoin คริปโตทองคำแล้วก็คลาส Go Expert จะเป็นเนื้อหา advanced เนาะสอนเกี่ยวกับเรื่องการ Snowball การ Short Hedging ตลาด การมองกราฟแบบ Multiple Time Frame แล้วก็การใช้งาน Option เบื้องต้นนะครับ ใน part ของภาพรวมเอาคอชาวดีเพื่อน <laughs> ผมเพิ่งเปิดมาเพิ่งเห็นเหมือนกันคริปโตโบมี หมวกคริสต์มาสด้วยนะฮะก็ ใกล้มากๆละฉลองนะครับฉลองปีใหม่นะครับด้วยตลาดที่มันแดงๆนะ <laughs> ที่ดูก็มี เอ็ม วาย เอ็กซ์ นะครับลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมีปั๊มลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีอะไรอีกบองนะฮะดูดิตัวดูแล้วมันค่อนข้างตาลายนิดนึงนะมันมีมันมีแดงซ้อนๆกันนะเออออนโดนะฮะก็เดี๋ยวจะมาเจาะกันแล้วกันตัวที่ดูแล้วโดดเด่นนิดนึงก็มีปั๊มกับ เอ็ม วาย เอ็กซ์ นะฮะในฝั่งของภาพรวมตลาดเช้านี้เอ่อ Fear and Greed Index นะครับยังอยู่ในโซนของความกลัวมากๆอยู่ Extreme Fear ซึ่งก็ สิบหก นะแล้วอยู่ในโซนแบบ สิบหก สิบห้า สิบสอง ยังลงยังไม่มีลงตัวเดียวอ่ะถ้าเกิดสมมติมีจังหวะแบบ dip ๆลงไปตัวเดียวผมว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีนะในการที่แบบเข้าไปเล่น L สักทีนึงอะไรเงี้ยอ่ะก็เราดู Divergence ด้วยในฝั่ง Time Frame Day นะครับแล้วก็ในภาพของ Long short liquidate นะครับแสนกว่าคน ห้าร้อย กว่าล้านเหรียญที่พอระเบิดนะครับก็ถามว่าระเบิดกันยับยับไหมผมว่ามีถ้ามีการเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยพวกการเทรดภาพระยะสั้นเนี่ยน่าจะระเบิดกันยับยับเลยเพราะว่าสะบัดขึ้นสะบัดลงที สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้ว rate สามสิบ เอ็กซ์ ก็ไปฮะหลุดกระจุยนะครับซึ่งเมื่อสองวันเนี่ยก็น่าจะโดนกันทั้งฝั่งของขา long แล้วก็ขา short นะซึ่งถ้าดูเนี่ยเอ่อก่อนอันนี้มันจะมี อันนี้มันเลื่อนได้ไหมเออมันน่าจะเลื่อนได้อยู่นะ มันจะมีฝั่งของ heat map ตอนนี้มันขยับไปละมันมันขยับไปอยู่ด้านตอนแรกมันเป็นเหลืองๆด้านบนเนาะแถวโซนประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ก็คือหมายความว่าฝั่งขา short เนี่ยถ้าโดนลากขึ้นไปแถวโซนนั้นน่ะระเบิดกันเยอะเลยก็คือลากขึ้นไปกินแล้วก็ drop ลงมา คือทำแบบเนี้ย สองวันละก็คือถูกถูกล้างตัว liquidity ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่แถวโซนประมาณ แปดหมื่นสามพัน นะฮะด้านบน เก้า เก้าหมื่น นะแล้วก็ แปดหมื่นสามพัน แล้วก็ตรงเนี้ยเขียวเขียวเขียวเหลืองๆใช่ไหมเยอะมากเลย แปดหมื่นหกพัน บางทีอาจจะสะบัดขึ้นไป แปดหมื่นหกพัน ก่อนแล้วก็ค่อยกดลงมาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเออก็เออตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นหกพัน เหรียญนะใกล้มากแล้วนะน่าจะเกือบใกล้ๆถูกล้างล้างล้าง liquidate กันแล้วนะอยู่ดีก็ดีดขึ้นมานะเนี่ยผมก็ อัดคลิปอยู่นะเมื่อกี้ยังยังไม่ได้เข้าออเดอร์เลยนะครับก็บอกเพื่อนพิมพ์ track ในเอ่อ Discord ว่าเฮ้ยเข้าขายเอาสักไม้หนึ่งดีไหมเพราะเห็น Divergence ใช่ไหมแต่ Divergence ก็ยังไม่แบบสมบูรณ์มากนะก็คุยคุยกันเพื่อนใน Discord นะครับแล้วก็แปรงฟันอยู่สักพักนึงดีดขึ้นมาละนะครับมีอัดคลิปเนี่ยขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนอ่ะคราวนี้ มาดูกันใน part ของ Bitcoin เทียบกับบาทนิดนึงดิเป็นยังไงนะครับตอนนี้น่าจะสองล้านเจ็ดได้แต่ผมขอ refresh ก่อนเหมือนอินเทอร์เน็ตผมแบบ ตุกกระตุกนิดนึงนะที่จริงก็จ่ายค่าเน็ตไปแล้วนะเออ ไม่มาเว้ยนะไม่มาไม่เป็นไรมาดูข่าวแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาดู Bitcoin เทียบกับบาทคือตอนนี้เอ่อ Bitcoin อาจจะซ้ำรอยเดิมก็คือนักวิเคราะห์มีการเทียบในฝั่ง คิว หนึ่ง นะเพื่อนในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ว่าเป้าต่อไปเนี่ยคือแถวโซนประมาณแสนสองซึ่ง น่าจะเป็นการลงมาย่ำนะครับเพื่อจะปรับตัวเป็น bullish trend อะไรเป็น bull run อะไรเงี้ยซึ่ง position ของเราเราปิดไปละเราเคลียร์ออเดอร์ไว้เรียบร้อยนะครับเราปิดไปวันก่อนนะแถวโซนประมาณ แปดหมื่นห้าพัน กว่านะครับ แปดหมื่นห้าพัน แถวโซนที่เอ่อมัน dip ลงมาตอนช่วงเช้า day จบอ่ะมีไดเล็กๆก็เคลียร์เลยนะครับซึ่งออเดอร์นี้เราก็เก็บมาระยะเวลาหนึ่งนะแล้วตอนนี้ก็กลับมาตั้ง pending ไว้แถวประมาณ เก้าสองสอง ที่อัปเดตเพื่อนๆนะครับยังไม่ทำอะไรเลยก็เป็นไม้ที่ wait and see รอดูอยากเทรดตาม condition ไปเรื่อยไม่อยากแบบ FOMO รีบหรืออะไรเงี้ยนะครับก็พยายามประคอง mindset ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใน part ของตัวเลขเฟดก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะยังคล้ายๆเดิมหรือรอประมาณสี่สิบวันนะครับใช้เวลานิดนึงนะฮะแล้วก็ตอนนี้จะมีงานกิจกรรมหมูกระทะนะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาตามแจม Discord ได้นะครับเข้ามาปุ๊บห้องกฎระเบียบกดรับทราบนะครับจะมีการ announce นะฮะตรงนี้เรา announce ไว้ พวกเว็บสามแคมเปญอันนี้ก็คือการอัดฉีดในทีมเนาะในเรื่องของการแข่งรอบนี้แล้วก็ เอ่อใน part ของหมูกระทะของเราวันที่สามเนี่ยเอ่อตอนนี้เหลือที่ผมคุยกับน้องเมื่อวานเข้าฟิตไปน่าจะเต็มละคือคือเรียกว่าเต็มไหมคือเต็มละแต่มันยังแบบยืดหยุ่นได้ประมาณแบบสิบคนอะไรเงี้ยเออเออก็คือเกินร้อยแล้วเพราะมีคนที่เออเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ติดตามเข้ามาด้วยแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้ามาตามแจมก็ยังแบบพอมีเก้าอี้เสริมนิดหน่อยได้อะไรเงี้ยนะครับที่ผมที่ผมคุยเมื่อวานนะฮะก็ลงทะเบียนกันได้นะครับก็จะมีของรางวัลแจกซึ่งทาง part ของ เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยก็มีของรางวัลเสริมมาด้วยเมื่อวานเขาส่งเขาส่งมาให้เอ่อรวมๆในประมาณเกือบครึ่งแสนได้นะของของ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับอืมก็น่าสนใจนะครับแล้วก็เอ่อ ที่จริงเกือบแสนนะประมาณแสนบาทได้ก็รวมๆกับของผมด้วยประมาณ สามแสนก็น่าจะเกือบเกือบสี่แสนนะในกิจกรรมรอบนี้นะครับแจกเยอะมากแล้วก็เข้ามาแจกมาได้ในของของห้อง Go Up นะครับด้านล่างในเรื่องของการเทรดทองนะครับแล้วก็เว็บสามตรงนี้นะอ่ะโอเคคราวนี้มาอัปเดต recap ในเรื่องของการแข่งนิดนึงตอนนี้เราอยู่ที่ rank สิบสี่ สิบเอ็ดเออพูดผิดสิบเอ็ดก็คือเอ่ออีกนิดเดียวเองนะครับอันดับสิบคือห่างกันอีกนิดเดียวนะครับอีกประมาณแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแล้วก็แข่งเดียวเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามจาก ห้าหมื่น กว่าคนก็ถือว่าทำได้ไม่แย่มากนะแต่ถ้าเกิดเราเล่น L มาเราอาจจะ ranking เราอาจจะขยับขึ้นไปแต่มันยัง condition มันยังไม่เข้าอ่ะก็เลยยังแบบอยู่เฉยๆก่อนนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะน่าจะได้ action เร็วๆนี่แหละนะครับอ่ะคราวนี้ในภาพของตลาดภาพรวมนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มดันขึ้นมาแล้วบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้โหน่าเข้าอ่ะนะครับแล้วก็เอ่อไม่ได้เข้านะคือจริงๆเนี่ยที่ผมว่าน่าเข้าคือมันมีสัญญาณของการเกิด divergence ใช่ไหม แล้วตลาดมันดูสิ้นหวังสิ้นหวังในนี้ก็คือแบบคนที่ที่ผมบอกอะแตกๆกันเมื่อ สองสาม วันน่ะที่ตลาดมันมีการลากไปลากขึ้นมาเนี่ยตอนนี้คนน่าจะหยุดเทรดละ เนี่ยเพื่อนดูโครงสร้างกราฟนิดนึงเนี่ยมันมันขึ้นไปอย่างนี้เนาะ อย่างเงี้ยฟืดกดลงมาฟืดกดลงมาตรงเนี้ยคนสิ้นหวังแน่นอนถ้าเราลองคิดดูขึ้นมาชุดนี้ drop ลงมาตรงนี้น่าจะไปจริงละ drop ลงมาเนี่ยคนเลิกเล่นละ นึกออกไหมตรงนี้น่าจะไปจริง drop มาเนี่ยชุดแรกเนี่ยพอเข้าใจได้ชุดสองเนี่ย คนจะมองว่าเดี๋ยวชุดสามต้องเกิดนึกออกไหมแต่ชุดสามเนี่ยบางทีมันอาจจะขึ้นจริงนะ <laughs> แต่จากพฤติกรรมที่ผมแบบเอ่อเคยอยู่ในตลาดมาเทรดในตลาดอะพอเวลาเกิดครั้งที่สามเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นจริง แต่เรามาดูอีกทีว่า time frame ใหญ่มันไปได้ไหมนะครับอืมก็เอ่อเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับภาพ day ตอนนี้เอ่อให้เพื่อนดูก่อนคือสิ่งที่เรากำลังจะเจอหลังจากนี้คือใน part ของตัวสามมันนะครับให้เพื่อนดูสามมันก่อนว่าสามมันเนี่ยมันเหลือแค่สิบสองวันเท่านั้นที่จะจบนะเพื่อนซึ่งถ้าเกิดสามมันจบแถวโซนนี้มันจะมีสัญญาณของการเกิด bearish engulfing ซึ่งเป็นสัญญาณทางฝั่งด้านลบที่มันเป็น time frame ใหญ่มาก โดยปกติแล้วพอเกิด engulfing ปุ๊บเนี่ยถ้าเราดูจากเส้นค่าเฉลี่ยด้วยมันมีโอกาสลงไปเจอเส้นล่าง เส้นเส้นล่าสุดอ่ะเออพูดอย่างนี้ดีกว่าเส้นล่าสุดหรือไม่ก็เส้นถัดไปค่อนข้างสูงจากที่เทรดมาแล้วกันจากที่ผมเทรดมาแล้วกันเนี่ย drop มาเนี่ย drop มาเจอเส้นล่างดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด สาม เอ็ม เนี่ยหรือว่าสามมันเนี่ยมันไหลลงมาเจอเส้นล่างเนี่ยเส้นล่างอยู่แถวโซนประมาณสามเอ้ย ห้าหมื่น เลย อันนี้คือพูดถึงภาพใหญ่นะครับนั้นเนี่ยตัวเลข ห้าหมื่น อาจจะเป็นตัวเลขที่มีโอกาสแล้วกันที่ drop ลงไปก็ถามว่าจังหวะนั้นต้องทำอะไรก็ถ้ามีสัญญาณการอ่อนแรงมีสัญญาณของการกลับตัวอะไรให้เห็นนะเราต้องเรียกว่า all in แถวโซนนั้นได้สักชุดหนึ่งชุดสุดท้ายในชีวิตเลยที่ผมจะ all in นะก็คือ สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่น แล้วก็หลุด หมื่นแปดก็คือแยกย้ายอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> นี่คือโครงสร้างใหญ่นะโครงสร้างใหญ่ที่น่าสนใจนะส่วนตัวผมรอรออยู่เหมือนกันนะครับก็พยายามล่าทรัพยากรพยายามแบบ เค้นทรัพยากรของตลาดอื่นๆด้วยนะครับเพื่อที่จะกลับมาโหมด all in ในในฝั่ง Bitcoin นะครับเรียกว่า all in จริงๆนะเอออันนี้คือในภาพใหญ่นะครับเพราะว่าคนน่าจะสิ้นหวังมากๆแล้วแซจี้ติดลบครึ่งหนึ่งอ่ะเออ สี่หมื่นห้าพัน ลองนึกภาพดูตอนนี้ต้นทุนเขา เจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นสามพัน ดูไหมเขาลงไป สี่หมื่นห้าพัน นี่คือเขาหายไปครึ่งหนึ่งนะอืมก็ตอนนั้นเนี่ยสภาพหลายๆอย่างมันน่าจะแย่มากๆนะเออก็คล้ายๆกับช่วงที่มัน drop มาแถวเนี้ยนะครับแต่ตรงนี้มันเป็นการยก low ของ สี่หมื่นห้าพัน ที่มันยกมาจาก หมื่นห้าพัน หมื่นแปดพัน ไงอืมก็เป็นชุดสุดท้ายอะนะครับคราวนี้ มาดูกันต่อในภาพของ โครงสร้างภาพใหญ่นะครับ ภาพเรียกว่าภาพ day แล้วกันที่เราทำการเล่นกันอยู่ก็ถามว่ายังวิ่งอยู่ตามที่เรา label ไว้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะสะบัดกันไปสะบัดกันมาซึ่งกรอบที่มันเป็นอยู่ในการ sideway เนี่ยมันก็จะสะบัดสะบัดขึ้นสะบัดลงสะบัดขึ้นสะบัดลงอยู่ในกรอบ sideway แหละเป็นเรื่องปกติที่มัน spike ขึ้นเป็น เก้าหมื่น นะคราวนี้มันลงมาเป็น A เนี่ยมันต้อง take time อีกถามว่านานไหมก็ผมคิดว่ากินระยะเวลาประมาณ ถ้าจะเอาให้จบสวยๆเลยนะเดือนหนึ่ง <coughs> เดือนหนึ่งนะครับแล้วก็สะบัดขึ้นมาเป็น B แล้วก็ลงต่อ นะดังนั้นเนี่ยชุดเนี้ยถ้าเกิดเรามีสามารถมีความอดทนในการประคองมีความอดทนในการเล่นไปได้เนี่ยเราจะเป็นผู้ชนะซึ่งการเล่นในฝั่ง downtrend เป็นเรื่องที่ยากนะต้องฝึกนะครับต้องฝึกนะผมเองก็ พยายามพยายามฝึกฝนอยู่นะครับผมเองก็ยังไม่ได้เก่งอะไรนะยังต้องฝึกฝนอยู่เหมือนกันนะครับยังเหมือนเพื่อนๆเลยนะฮะอันนี้แต่อันนี้เราผ่านช่วงเวลามาก่อนเราจะ sharing ได้นะครับในเรื่องที่แบบเราเจอนะครับคราวนี้ในฝั่ง scenario ที่สองคือ scenario ของการเกิด ending ซึ่ง ending เนี่ย มีห้าคลื่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงเนี้ย ถ้ามันหลุดเนี่ย พังเลยเราก็จะลบ ending ออกถ้าหลุดตรงนี้นะหลุดหลุด เจ็ดหมื่นสามพัน เจ็ดหมื่นสี่พัน นะเออเราจะลบ ending ออกแต่ยังไม่หลุดเนี่ยเราก็ยังแบบพอมองได้อยู่ นะครับอันที่สามนะครับคือ ซี โอ ของการเกิด bullish trend ก็คือวิ่งขึ้นมาเป็นสามชันๆใหญ่ๆเลยซึ่งตรงเนี้ยถ้ามันยังยัง sideway เนี่ยมันไม่วิ่งมาเป็น ซี โอ ที่เขียวๆเนี่ยตรงเนี้ยจะลงต่อนะครับมีโอกาสลงต่อสูงมากนะครับถ้าเกิดวิ่ง sideway นะเออแล้วเนี่ยถ้ายิ่ง sideway ยิ่งสะบัดยิ่งมีแรงขายไม่ได้ขึ้นแล้วนิ่งขึ้นแล้วนิ่งขึ้นแล้วนิ่งอย่างเงี้ยน่ากลัว นะอืมแต่ขึ้นแล้วนิ่งอ่ะดีขึ้นแล้วแบบแช่ขึ้นแล้วแช่ต่อไต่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 อย่างเงี้ยอันนี้โอเคถือว่าอยู่ในอยู่ในโหมดที่ healthy มากนะครับอืมคราวนี้มาดูในฝั่งแนวนอนกันนิดนึงตอนนี้ยังอยู่ในกรอบล่างอยู่ก็เลยให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วก็กรอบกลาง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรอบบน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะดุอยู่เหมือนกันนะไหลๆขึ้นมาแบบดุๆนะเออขยับมาดูต่อนะครับในฝั่ง trend line นะครับ trend line เรารออะไรตรงนี้ เรารอรอดูตรงนี้ว่ามันจะเป็นยังไงอยากเห็นมากๆว่ามันยืนได้ไหม ตรงนี้คือจุดที่มันเป็นชี้เป็นชี้ตายอะไรของโครงสร้างในรอบนี้ นะครับ เก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่น เก้าหมื่นแปดพัน อะไรเงี้ยถ้าสะบัดสะบัดขึ้นมาเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นชุดที่สามารถเล่น S ได้ชุดสุดท้าย ที่จะที่จะเบรกนะครับอืมก็คือเบรกก็ยอมอะไรเงี้ยเหมือนด้านล่างอ่ะเบรกนี้ก็ยอมอะไรเงี้ยนึกออกไหมเล่น L ในไม้สุดท้ายดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันอยู่ในกรอบเรียกว่าอยู่ในกรอบกลางแล้วกันถ้าเกิดเรามองกรอบที่มันใหญ่นิดนึงดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องรอจังหวะที่มัน dip ลงมา over discount นิดนึงแล้วก็ค่อยเล่นก็จะ safe safe หน่อยนะครับอันนี้พูดถึงฝั่งฝั่ง L นะฝั่ง L นะครับแต่ถ้าเกิดฝั่ง S ก็จะมีกรอบด้านบนที่เป็นกรอบบนที่น่าจะ bet ได้นะครับแล้วก็เอ่อใน part ของการมองเป็นตัว เอส เอ็ม ซี เอ็ม ซี ด้านบนก็ยังมีให้เล่นเล่นไปแล้วเออแล้วก็ด้านล่างนี้ยังไม่มีไม้เล่นเลยก็รออยู่เหมือนกัน <laughs> รออยู่เหมือนกัน นะฮะอ่ะขยับมาดูใน part ของ scenario การเล่นก่อนหน้าเราปิดไปเรียบร้อยแล้วเวลาผมเทรดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะมา ทำการ record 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 ไว้อันนี้คือที่เราเอ่อทำการ backtest ไว้แล้วก็ไม้ล่าสุดนี้ทำได้เป๊ะๆเลยนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตาม scenario ที่เราทำการ backtest ไว้ก็คือเข้านี้ปิดตรงนี้ใช่ไหมปิดปิดไปได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตามพอร์ตก็ หกจุดหกจุดเจ็ด หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคถือว่าเล่นได้ตาม backtest เป๊ะนะครับก็เราพยายามทำตาม backtest ให้ได้ทุกไม้นะเพื่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยอย่างเงี้ยช็อตเนี้ยเราก็จะกินเต็มอย่างเงี้ยเราก็จะกินเต็มใช่ไหมเราก็ไม่ได้กลัวอะไรที่มันจะโดน สามเปอร์เซ็นต์ โดนเล็กๆน้อยๆยุบยิบยุบยิบบ้าง สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ บ้างแต่เงี้ยกินเต็ม สิบห้า ยี่สิบห้า อะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะเอ่อทำให้ได้นะครับอันนี้คือความยากนะของการเป็นเทรดเดอร์ที่เราต้องอยู่ในตลาดไปเรื่อยๆนะครับใน part ของทองนะครับมาดูนิดนึงเป็นไง ทองเช้านี้นะครับก็ยังไม่เบรกนะแต่เป็นการย่อเล็กนะครับซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะขยับ ไม้ pending รอ L ขึ้นมานิดนึงคือย่อเล็กตรงนี้ถ้ามันบ้าๆรูดๆมีแรงขาย dip ลงมาเนี้ยล้างๆหน่อยผมจะหาจังหวะเล่นแถวนี้สักสักไม้หนึ่งอย่าเข้าไปแจมมาเขานะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้แจมมาเขาเลยนะตั้งแต่ด้านล่างนะที่ dip มาแล้วผมช้อนนะ แล้วก็มาขายแถวนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะอยากเล่นมากนะครับคันไม้คันมือก็เดี๋ยวจะอัปเดตในใน Discord นะครับอีกทีหนึ่งแล้วก็มาดูในฝั่งตลาดอื่นๆนิดนึงดีว่าเป็นไงนะครับเซ็ตเปิดมาแล้วยังเขียวๆนิดนึงนะฮะอ่อนๆนะฮะตัวที่เราถือกลับมาดอดาวติดติดลบนิดหน่อยครับอยู่แถวโซนราคาทุนแล้วก็ใน part ของแร่เงินนะเพื่อนก็ถ้ารอบนี้ drop ลงมาดีๆเนี่ยผมอาจจะเข้าไปเล่นเงินด้วยนะเงินเป็นเป็นอ่าเรียกว่าเป็น asset ที่น่าสนใจนะครับดอลลาร์ อยู่ในโซน downtrend อยู่ดาวโจนส์เมื่อวานบวกนะครับ NASDAQ บวกก็สัญญาเริ่มกลับมาแถวโซนราคาทุนนิดนึงนะครับผมที่ที่ผมเปิดสัญญา future ของ เอส แอนด์ พี ไว้นะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ eth นิดนึงนี่เป็นไง eth เนี่ยก็ยังไม่มีไดนะ <laughs> ยังอยู่ที่ low ด้านล่างอยู่ที่ก้นนะครับ แต่ถามว่าจังหวะนี้เราหน้า S ไหมอยู่ในกรอบล่างเล่นยากนะครับผมก็เลยถอน position ก่อนอยู่เฉยรอรอดูเพราะถ้าเกิดเราไม่ถอนเนี่ยเราเจอดีด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีด สองเปอร์เซ็นต์ มาเราก็วิววิวนิดนึงนะนึกออกไหมเออแล้วมันมีมีไดด้วยอะถ้ามันไม่มีไดมันก็โอเคแต่มันดันมีไดด้วยใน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 ฝั่ง Bitcoin นะครับแล้วก็ใน part ของ eth เนี่ยเราอาจจะรอก่อนนะครับรอรอจังหวะ ยังยังไม่ไม่ดูแล้วไม่น่าทำอะไรเนี่ยกรอบในการเล่นเนี่ยมันก็จะมีแนวแนวต้านเนี่ยสำคัญที่ต้องเบรกให้ได้ แล้วก็แนวรับนี้นะครับ ตรงด้านล่างที่เป็นแนว ไม่ควรหลุดแต่จริงผมว่ารับดีๆเลยคือแนวรับนี้นะครับ ไม่ควรหลุด ถ้าเราจะเล่นฝั่งของขา L เนี่ย เราต้อง bet กับ low ดีนะ ไม่ใช่ low นี้ เพราะว่า low นี้ยังไม่มีไดไง เราต้อง bet กับ low นี้นะครับ ต้องรอ bet low นี้นะครับอืมก็เดี๋ยวรอดูกัน คราวนี้เอ่อมาดูใน part ของเอาคอยอื่นๆดิปั๊ม เอ็ม วาย เอ็กซ์ เนี่ยผมชอบหมวกคริสต์มาสมากเลย เอ็ม วาย เอ็กซ์ เปิดมาเซอร์ไพรส์นะครับ วันนี้มีมีคริสต์มาสให้ดูด้วย เอ็ม วาย เอ็กซ์ เนี่ยมันเหมือน หนึ่งสอง นะ แต่จริงๆแล้วถ้าจริงมันจะขึ้นดีมันต้องรีบขึ้นละ มันต้องรีบไปละ มันไม่ใช่แบบ ย่อกดแลบหัวแลบหัวผมว่าไม่น่าจะใช่ละ น่าจะเป็น น่าจะไม่สวยอะน่าจะจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โครงสร้างไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสวย นะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีอะไรนะอีกตัวหนึ่งปั๊ม ปั๊ม new low ไปยังไม่รู้ ปั๊มเหมือนจะ new low เลย <laughs> ทะลุไปเลยนะครับ เดือดอยู่นะฮะ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว แล้วก็มีอะไร new low ก็คือต้องหยุดนะ หยุดหยุดการเล่นนะครับ เอสเตอร์ดูดิศูนย์จุดหกลงมาใกล้จ่อ low เอาจะเอาให้ได้นะครับ จะเอา new low ให้ได้นะครับ ก็เรามาระวังกัน ตัวนี้มีน่าจะมีคนติดเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีกระแสเข้ามา แล้วก็เออเหมือนคุยกันเยอะว่ามันจะไปว่ามันจะไปอะไรเงี้ยนะ ก็ เรามาระวังกันนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็ต้องยอมนะ เออ พยายามอย่าไปยึดว่าเฮ้ยใครเป็น ซี อี โอ ใครพูดยังไงไว้อะไรเงี้ย เทรดตามหน้าไม้เลย ถ้าอยู่บอกว่าเฮ้ยมันหลุดหลุดเส้นมันหลุดเทรนเนี่ย ตรงนี้อยู่ต้องขายทิ้งแล้วตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งดอลอย่างเงี้ย ข้างบนมี FOMO มีไดอย่างเงี้ย หลุดตรงเนี้ย หลุดหลุดหลุดลงมาในฝั่งโครงสร้างอยู่ต้องขายทิ้งแล้ว ไม่ใช่ว่าอยู่ซื้อเพราะว่าใครเป็น ซี อี โอ ใครทำใครเป็น founder อะไรเงี้ย ผมว่าตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่มันเป็น trap ที่ทำให้เราหมดตัวได้เอางี้ดีกว่านะครับ ถ้าเราไปติด trap นั้นน่ะนะครับเรามาระวังกันด้วยผมเคยติด trap นี้มานะเป็น trap ที่อุบาทวงจรอุบาทมากๆครับในการในการเข้าไปซื้อแล้วมองว่าคนนี้แม่งเรา respect เขาอะเราเราชอบเขาแล้วเขาเป็น ซี อี โอ แล้วแบบแม่งจะต้องไปอะไรเงี้ย พาผมหมดตัวในไอเดียเนี้ยนะครับอืมดังนั้นเนี่ยต่อให้มันหลุดเทรนด์ใครเป็น ซี อี โอ เป็นเพื่อน you อะไรก็แล้วแต่แต่ในโลกของการเทรดในการลงทุนน่ะมันคนละเรื่องกัน you ต้องขายนะ <laughs> you ไม่ขาย you ก็หมดนะ <laughs> ลงมานี่ก็เนี่ยมิสเตอร์บีซื้อข้างบนใช่ไหมตรงนี้ก็หายไปเท่าไหร่แล้วผมขอวัดเนี่ย นะลากไปโดนดูดิ อยากรู้เหมือนกันทั้งยอดเนี่ยมิสเตอร์บีมีข่าวเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนมิสเตอร์บีอะหายไปแล้วนะครับยูทูบเบอร์ของเราอะเออ นะฮะมันก็มันก็ไม่ make sense นะนึกออกไหมอืมดังนั้นก็เรามาระวังกันนะครับเดี๋ยวพยายามอัปเดตเรื่อยๆใน Discord สามารถไปตามดูกันได้ครับสุดท้ายในคลิปนี้นะครับแล้วก็อัปเดตตลาดภาพรวมกันเพื่อในฝั่งของ Bitcoin นะครับก็ปรับตัวสะบัดสวิงนะพาฝั่งขา S แตกกันแถวโซนประมาณ เก้าหมื่น เนี่ยสองวันติดละแล้วก็ drop ลงมาฝั่งขา L ก็น่าจะแตกกันด้านล่างนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ความท้อของการเล่น ผู้เล่นในฝั่งของภาพภาพย่อยภาพสั้นเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นละ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดกลับตัวและกลับดีๆมีโอกาสนะครับมีโอกาสก็เราหาจังหวะในการเล่นแถวกรอบล่างดู กรอบล่างคือแถวโซนประมาณแบบ แปดหมื่นถ้วน แปดหมื่นสองพัน แปดหมื่นสามพัน ที่มีแบบเรียกว่า over fear เอ่อ extreme fear เกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นจังหวะ discount ที่ค่อนข้างดีนะครับผมก็เองก็หาจังหวะอยู่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับถ้าใครที่ยังใช้งานในเชสต่างเป็นสามดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อให้ช่องหนึ่งเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองดูด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Digital Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ